สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรา ISUZU นครหลวงนะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีการใช้รถนะครับในรุ่นนะครับ spacecab นะครับ สามจุดศูนย์ S D A นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้นะครับ spacecab หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็สามารถดูตามเรากันมาได้นะครับในเกรด สามจุดศูนย์ ของเราเนี่ยนะครับ S D A เนี่ยเป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับมีอยู่ สอง ปุ่มด้วยกันนะครับคือปุ่มปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะครับ อ่าถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็จะเป็นกุญแจแบบไขเสียบเนาะก็ต้องเสียบแล้วก็บิดนะครับอ่าพอเปิดประตูมาเสร็จเนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นที่คอนโซลข้างประตูเนี่ยครับจะมีปุ่มอยู่นะครับอยู่ สี่ ปุ่ม ห้า ปุ่มด้วยกันนะครับอ่าปุ่มบนสุดเนี่ยครับจะเป็นจอยสติ๊กนะครับสำหรับไว้คอยปรับกระจกทั้งสองข้างนะครับหมุนมาที่ตัว R นะครับปรับฝั่งขวานะครับหมุนมาที่ตัว L ปรับฝั่งซ้ายนะครับอ่าพอปรับค่าได้เสร็จแล้วเนี่ยก็ตั้งมาที่ตรงกลางนะครับถัดลงมาเนี่ยจะเป็นปุ่มปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มนะครับล็อกกระจกนะครับไม่ให้เปิดนะครับในเกรด เอส ดี เอ เนี่ยกระจกฝั่งผู้ขับเนี่ยจะเป็นออโต้เรียบร้อยแล้วแต่จะเป็นออโต้แค่เฉพาะเวลาลงเท่านั้นนะครับขึ้นยังเป็น manual อยู่นะครับปุ่มด้านข้างก็จะเป็นปุ่มเปิดนะครับกระจกบานข้างนะครับ อ่าต่อมาที่ภายในนะครับ อ่าด้านขวาเนี่ยก็จะสังเกตเป็นแอร์นะครับอ่าอยาก เป่าแอร์เข้าหาตัวหรือว่าเป่าหนีก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับหรือกดปิดได้นะครับ ถัดลงมาจะเป็นช่องเก็บของนะครับอเนกประสงค์ นะครับเลื่อนลงมาเนี่ยจะเป็นฝาถังน้ำมันแล้วก็ฝากระโปรงหน้านะครับฝาถังน้ำมันของเราเนี่ยวิธีการใช้ก็คือดึงขึ้นนะครับฝาถังจะเปิดออกมาต่อที่พวงมาลัย ISUZU ของเรานะครับตั้งแต่ตัวเริ่มของเราเนี่ยเกรด เอส ดี เอ ขึ้นไปนะครับมีพวงมาลัย multifunction คอยควบคุมหน้าจอ เจ็ด นิ้วด้านนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับก็สามารถที่จะปรับโหมดนะครับเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่เชื่อมต่อโทรศัพท์กับหน้าจอเราสามารถที่จะวางสายรับสายโทรออกหรือสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ถัดลงไปเนี่ยจะเป็นนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นก้านที่ปัดน้ำฝนนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นปรับไฟหรี่ไฟหน้านะครับตัวเริ่มต้น เอส ดี เอ เนี่ยยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเลยไม่มีปุ่มเปิดไฟตัดหมอกเนาะผลักออกนะเป็นไฟสูงก็มาต่อที่จอนะครับตัวนี้จะเป็นจอนะครับเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็จะมีภาพแสดงเวลาเราเข้าเกียร์ถอยด้วยนะครับอ่าตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth นะครับได้หมดเลยนะครับอ่าสำหรับอ่าถัดลงมาเนี่ยจะเป็นแอร์นะครับแอร์ของเราเนี่ยเป็นแบบ manual นะครับเวลาเปิดใช้งานก็คือเปิดหมุนออกมาตัวกลางนะครับจะเป็นพัดลมแอร์นะครับ แล้วก็ฝับมาที่ด้านขวาเนี่ยจะเป็นน้ำยาแอร์นะครับลองสังเกตดูนะครับปรับน้ำยาแอร์แล้วทำไมแอร์เราถึงไม่เย็นเนี่ยลองสังเกตไฟที่ตัว เอ ซี ดูนะครับว่ามันติดอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่ติดเนี่ยคือน้ำยาแอร์ไม่ได้ทำงานนะครับก็ต้องเปิดให้ไฟตัว เอ ซี เนี้ยอ่านะครับติดด้วยนะครับถึงจะเย็นเนาะอ่าลงมาด้านล่างนะครับจะมีช่องอ่านะครับ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มี Charging Station อยู่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับไว้เชื่อมไว้เสียบกับสายกล้องอะไรพวกนี้ครับได้หมดเลยนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ไฟนะครับสีส้มๆนะครับเป็น passenger airbag นะครับตัวนี้เป็นเป็นบอกว่านะครับ airbag อ่าลูกด้านข้างคนขับเนี่ยสามารถปิดได้นะครับปิดในกรณีที่มีเบาะเด็กนะครับหรือว่าคาร์ซีทเด็กนะครับนั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย airbag ฝั่งนี้ทำงานจะใกล้กับตัวเด็กเกินไปเกิดอันตรายได้นะครับวิธีการปิดนะครับก็กดเกะลงมานะครับอาจะสังเกตเห็นนะครับด้านซ้ายจะมีนะครับเป็นรูให้เสียบกุญแจเข้าไปนะครับเรากุญแจเสียบเข้าไปเลยแล้วบิดไปที่ด้านซ้ายนะครับอ่าตัว สัญลักษณ์ตัวนี้ครับจะเป็นขึ้นว่า off นะครับ passenger airbag นะครับจะขึ้นว่า off นะครับก็คือปิด airbag ลูกนี้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราโดยสารทั่วไปก็คือไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเนาะก็ไม่ต้องไปปิดมันนะครับทำงานร่วมกับเข็มขัดนิรภัยนะครับ แล้วก็มาที่เกียร์นะครับเกียร์ของเราเนี่ยจะเป็น manual หก speed เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเกียร์เนี่ยใช้งานปกติทั่วไปเลยนะครับแต่ทีนี้อ่าเกียร์ R เนี่ยสำคัญหน่อยเพราะว่าเกียร์ R ตัวนี้เราเป็นมี reverse link แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นตัว safety นะครับถ้าไม่ยกตัวนี้แล้วเราเข้าเข้าเหมือนเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยมันจะไปที่เกียร์หนึ่งนะครับก็ต้องสังเกตนิดนึงนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ยจะมีภาพแสดงที่หน้าจอด้วยนะครับใช้งานก็คือเรายกขึ้นนะครับบิดไปทางซ้ายแล้วครับดึงขึ้นนะครับตัวนี้คือเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีภาพแสดงบอกด้วยนะครับ ถัดลงมาจากเกียร์นะครับจะเป็นเบรกมือนะครับเวลาใช้งานก็คือนะครับดึงขึ้นนะครับเพื่อใช้เบรกมือนะครับอ่าปลดลงก็คือกดแล้วก็ยกลงนะครับแบบนี้เลยนะครับถัดขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะเป็นช่องเก็บของช่องใส่แว่นนะครับอเนกประสงค์ข้างบนนะครับแล้วก็จะมีไฟนะครับสามารถเปิดได้นะครับ manual ปิดได้นะครับแล้วก็จะมีไฟนะครับเพดานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับครับในส่วนของชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินแล้วก็แม่แรงกระปุกนะครับประแจถอดล้อต่างๆนะครับจะอยู่ที่นะครับใต้นะครับเบาะแคปนะครับจะอยู่ด้านหลังคนขับพอดีนะครับเปิดเบาะแคปขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นนะครับจะอยู่ข้างใต้นั้นหมดเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการนะครับแนะนำวิธีการใช้รถในรุ่น Spacecab นะครับเกรด S D A นะครับทั้ง หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ สามารถดูคลิปนี้ตามกันมาได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อที่อีซูซุนครหลวงทั้งเจ็ดสาขาได้เลยนะครับ